ก็สวัสดีครับผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ ภารกิจ ภารกิจ ตามพลายมะม่วงหน่อยครับวันนี้ ออกแล้ว ออกเดินตามถนนแล้วครับ ไม่รู้จะมุ่งหน้าไหนอีกตอนนี้ก็ออกอย่างจากแท้งน้ำอีฟวอเตอร์ มุ่งหน้าไปพิกัดหมู่เจ็ดหนองบัว ไปหนองค้อไปนู่นครับ ครับตอนนี้ก็ เดินตามถนนเลยครับ ไม่ยอมเดินในป่าด้วย และอาการไม่ค่อยจะดีหูไม่กระดิกเลยครับ แกน่าจะออกมานานแล้วนะครับเนี่ยประมาณสามโมงก็น่าจะออกมาแล้วเนี่ยออกจากป่าออกจากที่นอนมา ออกจากที่นอนมาก็นี่เลยสะดุ้งสะดุดกับรถอีกครับ ดูแกจะไปทางไหน ไปไม่ได้ก็กลับมาม่วง กลับไปชายเขาเลย ม่วงจะไปไม่ได้กลับชายเขาเลย ดูให้เจอรถอะไรอ๋อหยุด ฉี่ มาสักครู่อารมณ์ไม่ดีครับผมเพ่นกันเลย ก็แกเจอรถดักหน้าครับ เจอรถดักหน้าเลยไม่ออกเลย ไม่ไปเลย ไม่รู้จะเอายังไงครับว่าไป ท่านผู้ต้องรถหนีนะครับเพราะว่าแกสะดุดตรงรถเห็นไฟรถมาแกหยุด เลี้ยวลงข้างทางแล้วครับให้เดี๋ยวให้รถมาก่อน เขาหลบรถแล้วครับ <coughs> เมื่อกี้ไม่กล้าเดินมา หลบเข้าในเลย <coughs> ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ นี่ครับ ไปได้เลยครับไปเลยเลย ไปได้เลยครับอย่าหยุดนะครับชิดฝาไว้ชิดฝาไว้ ปล่อยเขากินก่อนครับ เดี๋ยวก็กินนะอิ่ม ก็อารมณ์เขาก็ดีแล้ว คุยได้กันอีกนาน อ่ะม่วงครับ ม่วง ม่วงหวานไหม ไหนโยนมาลูกมะม่วงหวานป่ะ ฮะ ช่วง ช่วงท่าการเดินของแกสง่า หากิน เดินหากินครับ วันนี้ก็ใช้ถนน เส้นหลัก คลองน้ำแดงคลองน้ำแดง ไปสู่ บ้านหลุมต้นตาลครับ หลุมต้นตาลหนองค้อ ไม่รู้จะยาวถึงไหน มีอะไรอยู่ไม่รู้ของอะ ไหนไหนไม่เอาไม่เอา กินน้ำกินน้ำ
โอ้โหช่องเล็กช่องน้อยเข้ามาได้
เออเดี๋ยว
มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้น
เดี๋ยวเขาไม่เหลียวหัวแล้วนะ เออ
โอ้ยขยันปลูกจริงๆต้นอะไรนะไม่รู้
ว่าช้างเดินยากเลย
จ้างเดินยาก
กินแล้ว เดี๋ยวเจ้าของบ้านรับ
เดี๋ยวของบ้านลูกก็เปิดไฟอยู่ไกลก่อน
รอแล้วผ่านไฟแล้ว
โอ้ย แล้วจะไปทางไหนเนี่ย
ลงไปได้อยู่
ไปทางเดิมนี่เลย
หืม
ออกแล้วหวานจะติด
ดูน่ะ
ลบแคบมาไงลบยังไงเหยียบก็บีแล้ว
เยี่ยมอะไรดูดังแมบ ฮะ เขาทำอะไรอ่ะ ไปออกไปเร็ว เอาไปเถอะ เดี๋ยวยืนซุกด้วย ไปแล้ว ถอยหลังยันอีกดูดูอ๋อยืนอยู่ไม่เอาไม่เอาม่วง ไม่เอา อย่าไปยุ่งกับเขา อืม อืม หลบป๋องหน่อยหลบป๋องหน่อยเอาป๋องหลบหน่อย
แสงแสง
เออแปงหลบหน่อย
โอ้เก้าเก้า
อย่าหลบ
ไหนเยียบอ่ะ
ขาหลัง
นี
ขาหลังอีกข้างแโอ้โหเกี่ยวกาดเกี่ยวกาด
่ อันนี้โอ้ย พอเลยม่วงมาข้ามไปเลย
เกี่ยวกาดเกี่ยวกาด
ขนลุก ดูดูขนขานี่
กระแปงกระป๋องอันนี้เหนียวเว้ย
กดข้าม
ขนต่างเลย
กด
ดูตังเงี้ย
คนมันต่างเงี้ยวะนั่นน่ะ
ไม่รู้อะ หนาว
อย่าอย่าเห็นตอนสลัดฝุ่นนะ
อืมไม่อยากเห็นอ่ะ
เออ
ถ้าอยากเห็นตอนสลัดฝุ่นต้องไปยืนนำหน้า
เออ
เห็นแล้ว
เนี่ยเห็นไอ้เกียงเนี่ยวิ่งฟุตโผล่มา
ผมเห็นตอนไล่หมาหนแล้วก็ไล่บอลหน
มุด
จะยืนรับข้างบ้านนะ
ไปครับเอาอีกแล้วต้องเอา
ไปนู่นไป
ไปเคลียร์นานู่น
ต้องต้องต้องหันมา
ไป
เดี๋ยวผ่าก็นั่น
สู้เลยนี่ เอาอีกแล้วอาการนี้อีก
ไปเร็ว
เดี๋ยวนะมุดมุด
แล้ว
ไป
กลับไปหน่อยได้ปะ
มาทำไม
ไม่อยากมุดจะมา
เออ
นี่
เดี๋ยวจะกลับทางเดิมกลับทางเดิมก็ได้เดี๋ยวกลับไปหน่อย
ไป ที่ขาที่ขามันไม่ได้
กลับไปยางก็ได้
อาการ
ไป
หมาจะไปเฮา
อ่าน่ะขัน
ยกขาขัน
อ่าอาการเนี่ย
ขันโหฐานนี่
เป็นไงครับ
ฐานนี่เท่
รู้รู้เปล่า
ไม่ล่วงข้างนะ
เป็นไงมีแผล
รู้รู้เป้าหมายความว่าไงของแก
มุดมุดไป
ฮะ
อย่าไปเอาโทรทัศน์ไม่เอาไป
ตีนก้าวของแกรู้เปล่าหมายความว่าไง
ความหมายคืออะไรพี่สิงห์
การตีน
ทันที
มัน มันใส่เราใช่ไหมเนี่ย
รู้แล้วมันติดรถเครื่องหันข้างหน้านู่นแหละไปเคลียร์มันดิ
เอาหมุดน้อยหมุด
เคลียร์ไป
หมวกหมุดน้อยเร็ว
ไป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 
ไปเร็ว
เดี๋ยวเตะขาด
ไปเดินไป
เดินไปม่วงไปเร็ว
ไม่เอาไม่ล่วงไม่ล่วง
ไม่ล่วงอ่ะ
หมุดน้อยหมุดน้อย
ไปกินขนุนแล้วอย่าทำของเสียไป
ในเอฟ ซีเอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาว่าผูกก็เข้าดีๆก็ว่านะป้าบอกป่ะ
ไปไปเร็ว
ผูกก็เพราะเพราะก็ว่าเขารู้เรื่องก็ว่า อ่า
เนี่ยดูเครื่องขนาดเป็นไง
นี่ เอฟ ซี เห็นนะชัดๆเลยครับนี่ครับห่างสามเมตร
เก็บกันใช่ป่ะ ไป
เห็นนะตุ่มน้ำม่วงก็ดูแผลหน่อยหายไปยังอ๋อมันเป็นรอยอยู่นั่นน่ะขาวอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้นทางนี้
ใช่ทางนั้นแหละ
เฮ้ยนู่น
นี่ทางนั้นแหละ
เอา
นั่นแหละ เห็นตูดก็หน่อย
ไม่รู้ผมไม่ใช่คนยิง
เออจริงด้วย
หันติดหลังอีก
หันตีหลังเองว่าจะเข้าไกลได้ทีบเลย
ไปไปได้แล้ว
รถมา
ครับไป
ไปแล้วไปแล้ว
เย้
ขอดูขอดูก้นใกล้ๆหน่อยเนี่ยเดี๋ยวรอยแผล รอยแผลยังอยู่
อ๋อ
เอาลงเอาลงเอาลง
มาติดติด อ๋อนี่มันจะพักรู้ไง เดี๋ยวหน้าอย่าอย่าไปดันเขาหักอาขามได้แล้ว
ข้ามไปข้ามไป
ก้าวข้ามไปม่วงก้าวข้ามก้าวข้ามไปเร็ว เดี๋ยวเขาไม่ให้กินขนุนนะนะเร็ว
อาจะทำไงจะยกออกหรือจะทำไงอ่ะ
เนี่ย
ก้าวข้ามไปเร็วเร็ว
ยังเป็นรอยโบ๊ะเนี่ย ขี้โคลนอุดอยู่
เออก้าวข้ามเอาเออแม่ไม่ธรรมดาวุ้ย
ไม่ธรรมดา
แหมเป็นลูกเดี๋ยวเจอรู้ปู่เขาทำไงอ่ะ
เดี๋ยวก็มีเลขหวย ออกถนนแล้วครับ วันนี้ไม่ลัดนะครับเดินบนถนนครับ
จะอ่างก็ว่ามีอ่อยอยู่สี่ห้าตนเอาเรามาด้วย
โอ้โหแม่ออกถนนได้ไฟถนนอะไรชัดใสเป้งเลย
ครับแจ๋ว
ชัดแจ๋วเลย
แข่งกันนะ เยอะไปแล้ว
อืม อืม ถ้าเดินอันอ่อนช้อย นอนก็ประจำ ที่นอนก็ประจำหลายๆแห่ง ที่เขานอนอยู่ประจำ ครับ นี่ เดี๋ยวก็แอบดูนิด ก็ ตอนนี้ก็ พบร่องรอยช้างพลายมะม่วง เข้าที่นอนแล้วครับ ร่องรอยขึ้น บนเขา นี่ครับ ร่องรอยแก เดินมาทางนี้แล้วก็จะขึ้นขึ้นไปที่นอน ลองดูครับว่าเขาไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวแอบดูหน่อย รอยเข้ามานี่ครับ ไม่รู้นอนตรงไหน นี่ครับ น่าจะใกล้ถึงที่นอนกันแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เข้าที่นอนก็ น่าจะอยู่เหลี่ยมบนนะตรงนี้เป็นที่นอนเขาประจำครับ ในหลายแห่งเลย นี่ครับ เขาเดินขึ้นมานี่ ครับ โอ้โห นอนหลับน่าเกลียดมาก <laughs> เข้าไปถ่ายเมื่อกี้ ระยะห้าเมตรครับที่แกนอนหลับ โอ้ยนอนหลับน่าเกลียดมาก เห็นสภาพดูครับเมื่อกี้ ปล่อยเขานอนหลับอยู่นี่ครับ มีการกลนด้วย ไปครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวดู หาวันว่าง มาหา กับเจ้าหน้าที่ เฝ้าระวังติดตามช้าง อีกครับ <laughs> วันนี้คลิปนี้บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ดูดู เขาจะกลับบ้าน แต่ผมพา ดึงตัวมาดูเองครับนี่ครับ <laughs> ไปครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่ขัดใจคนโต